ขุน
อ่าลูกพ่อขุนบ่าวโทนกับลูกพ่อขุนเหมือนกัน
ป ป้านางกับลูกพ่อขุนเด้อ
คุณหยังป้านางคุณหยัง
ลูกพ่อขุน เอาลูกพ่อขุนลอง
เขาบ่ได้สร้างอะไร
ลองลองไปเว้าเว้า อันนี้เบิ้ง
จำบ่ได้
ป้านางลูกพ่อขุนอะไร
เนาะ
เขาต้องเว้าได้ไหนเป็นลูกพ่อขุนต้องเว้าได้เด้
นี่ปู่เรา
จำบ่ได้
มาหน้าเรากับมา
พ่อกูขุนศรี
เอฟซี
อืม
อ่าแม่กูนางเสือง
มาให้กำลังใจปู่
อืม
ลูกหลานเต็มเมือง
ทำงาน
รามคำแหงเอ๊
สิได้มีเงินซื้อ
อืม
ก้อยกินมีแข็งแรงคนน่ะ
นี่คือที่ ลูกพ่อขุนนะครับ
ได้มีเงินซื้อก้อยกินให้
ป้านางกับลูกพ่อขุนเนาะ
ภาพร่างกายแข็งแรง
เว้าเวลา ร่วม
ไปปู่ไปรับก่อนเงิน
บูมกันนะครับ ร่วมกิจกรรมบูมกันเป็นทีมนะครับ
ไปที่ละเขาเอิน
ไป
ไปรับเงินลูกพ่อขุน
คนบ่ได้
อ่ะมีกำลังใจนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวอย่าพึ่ง นี่ข้อยเอาแป้งกับหวีมาให้
เฮ้ยเจอคนบ่ได้นั่งนี่
ผมมีแต่เฟือง เอ้า
นี่แล้ว
สิมาลุกขึ้นมารับเอาซื่อๆ เอาเอา
บ่
เอาหวีผมก่อน
บ่เป็นหยังธรรมศาสตร์บ้านหน้าโอ้ย
ธรรมชาติบ้านเฮา
ผมมีแต่เฟือง
กับบ้านนอกเนาะ
อืมมันแบกเพื่องมาให้งัวเนาะ
ต้องเข้าใจ
มื้อใดก็มีแต่เฟืองเต็มหัว
กับคนทำงาน
สาวคืนนี่เองเด้
สาเมื่อคืนนี้พู้นน่ะ
อืม
แต่ละมาแบกเฟื่องมัน
จักมื้อสาเทื่อหนึ่ง เอาเอาแป้ง
มือเดียวเนาะ
ทาทาดีดีทาดีดี
บ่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 ท่า
บ่ เอฟ ซี ว่า เอาเอาเอา
มันบ่ได้ล้างหน้า
เออทาโลด
ไปท่าได้
เอาบ่ฮู้ดอก
หมุนก่อน
บ่ได้ล้างหน้าไปท่าจะได้
มื้อนั้นก็บ่ได้ล้างตัวก็ยังทา เอาทางามงาม ข้อยเห็นแล้ว
อืม
อยู่ซื่อซื่อสิย่างมาลุกรับเงินก็ม่วนโพด
บ่ได้ล้างหน้า
ม่วนอยู่แล้ว
ผมน่ะมีแต่เฟืองข้อยแนมเห็น
เดี๋ยวอีดา
แนวเพิ่นให้เนาะเพิ่นให้ก็รับตัว
ให้ภาพ ให้ภาพออกมาสวยงาม
อืม
โอเค
ที่ไหนกันครับ
ไปล้างหน้า
เดี๋ยว
อะไร
บ่ได้
<laughs> ไปส่องกระจก
ผู้ชาย
มามา
มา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 
ฮะ
รอแล้วรอแล้ว
รอแล้วรอแล้ว
ดุกดิกว่าเฮ็ดหยัง
ลูกดีก็เอ้ย
ดุกดิกเฮ็ดหยัง
ลูกอีกจำบ่ได้ถ้าแปลงเขาเราจำบ่ได้ นี่สำหรับปู่นะครับ จาก
ยืนตรงแรง โอ้คือนักเรียนเข้าแถวแรง
พ่อเอฟซี
เป็นหยังโอ้ย
ลูก พ่อขุนรามคำแหงนะครับอ่ะ
ว่า
พ่อขุน
สามร้อยบาทโอ้หมานแต่เศร้าขนาดเลยปู่
สาธุเด้ อพ่อพ่อรามคำแหงให้โชคให้หมานเด้อให้มั่ง
เออให้โชค
บ่ให้พ่อรับกันแม่
ให้มีให้ร่ำให้รวย
พ่อลูกพ่อ
โอ้ลูกพ่อลูก
ลูก
ลูกลูกพ่อขุนราม
ลูกพ่อขุนราม
ลูกลอก
ลูก
ลูกพ่อขุนรามคำแหง
ลูกหลอก
เออ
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 ลูกพ่อขุนรามคำแหงน่ะถูก
ให้ลำลำรวย
ให้ร่ำร่ำรวย
ต้องแล้ว
รวย
รวยโชคให้หมานให้มั่งให้มีหยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี
เฮงๆปังๆเอาแหน่
เฮงๆปังๆให้หมานหมานหลายกว่าเก่า
<laughs> บ่ได้เว้าโดนแล้ว
เออ
น่า ลูกพ่อขุนนี่ อั่น เป็นครั้งแรกบ่ที่เพิ่น
โอ้เพิ่นไหนมาดูแล้ว
แล้วทำไมเอ็งไม่บอก
อ้าวบ่บอกจังไดล่ะโดนๆเพิ่นไหนเทื่อนึงบ่แม่นว่าเพิ่นมาให้แบบพิธีเฮาก็
บ่ เพิ่นบ่ได้ให้ถุงมือแบบพ่อท็อปบ่ <laughs>
อ่าลูกตะวัน
แซวพ่อท็อปก็
โอ้ย
คนละสามร้อยบาทนะครับ
อื
ขอบคุณค่ะ
ม
พ่อ เอฟ ซี
พ่อ เอฟ ซี พ่อขุน
ลูกพ่อขุน
ลูก
ลูก
รามคำแหง
ลูกพ่อขุน
พ่อขุนละ
เออ เพิ่นเพิ่น
ให้ร่ำร่ำรวยรวยเด้
เพิ่น เพิ่นเพิ่นเพิ่นเอ่ยแล้วเพิ่นหัว
อ
เพิ่นเพิ่น เพิ่นเพิ่นชื่อยาวนะ
ให้มาจากใดให้ได้กลับขึ้นไป
ได้หลายกว่าเก่า
เป็น หมื่นเท่าพันเท่าเด้อโอ้เท่าพันเท่าหมื่นเท่าให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ
อ่าอันนี้ของป้านางสามร้อยบาทนะครับ
ป้านาคือได้สามร้อย
เอาปูก็ได้สามร้อยปะวันก็ได้สามร้อยปะนางก็ต้องได้สามร้อยปะนางเสียวสำเร็จ
ลุงเดียล่ะลุงเดียไม่ได้เหรอ
เอาลุงเดียลุงเดียมารับดิ
เออ ก็ของลุงเดีย
ก็ของปะนางก็สามร้อยมันก็ถึงแล้ว
อ๋อ
เสียวจังไดหลาย
เออ คนสิเอาผู้เดียว
เพราะว่าเราเราคิดบวกตลอดเดะแบบ
เพิ่นคิดบวกอย่างเดียวเลย
เอาลุงเดียมารับ
อ้าวได้รับมาลัยบ่เอาอีกแล้ว เราได้สองเท่าอีกแล้ว
เพิ่นได้สอง
ประมาณนี้
เพิ่นจะบวกสองเด้ง
ขอบคุณมาก ๆนะคะ
บัดนี้พ่อใจพ่อพ่อให้เพิ่นสามร้อย
ไม่เขาอยากเห็นลุงเดียรับ
อยากให้เพิ่นสามร้อยเพิ่นอหย่างได้แค่สามร้อย
พ เดี๋ยว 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 พ่อ พ่ออิหยังเกาะ เว้าใหม่
ลูกพ่อขุน
ลูกลูก
พ่อ เอฟ ซี ลูกพ่อขุนรามคำแหง
เอฟ ซี ลูกพ่อขุนรามคำแหงนะคะ
โอ้ยเจ็บตาลูกค่ะ
หม้องที่เราไปบ่อาบัง
เนี่ย
รามนั้นบ่
กับรามคำแหงที่เรียนจบมานี่แหละ
อ๋อ โอเค
ก็คือเป็นศิษย์เก่าลูกพ่อขุนนะครับศิษย์เก่ารามคำแหงนะครับพี่น้องเป็นรุ่น
เรา เรา
รุ่นพี่บ่าวโทนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นนับตามรหัสนะครับบอกว่าพ่อเพิ่นเรียนรหัสใดนะครับแต่ว่าบ่าวโทนเรียนรหัสสี่แปดนะครับรหัสรามคำแหงสี่แปดนะครับปีสี่แปดถ้าใครเรียนรามคำแหงหรือจะจะหู้นะครับว่าพ่อกูขุนศรีแม่กูนางเสืองลูกหลานเต็มเมืองรามคำแหงเฮ้
รุ่น รุ่นรุ่นพี่รุ่นใด
แน่
เค
เงินจำนวน
อ่ะนี่ของลุงเดียนะครับลุงเดียไอ้มอบ
อ่าลุงเดีย
อำนาจให้กับป้านางนะ
ให้ เซ็นเซ็น
อำนาจเหรอมี
ครับ
เซ็นมอบ
การมอบอำนาจ
เซ็นมอบอำนาจตลอดชีพให้ป้านาง
ค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณ เอ่อ พ่อ พ่อลูกพ่อขุน
สอง
นะคะ
คุณอยากจะ
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
มอบ
ให้
เซ็นมอบ
สุขภาพแข็งแรง
แล้ว
อำนาจนะครับ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ให้ป้านางผูกขาดแบบ
นี่อย่างคือมีน้ำจิ้ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตลอดชีพ
ร่ำรวยร่ำรวยมีแต่โชคแต่ลาภเข้ามานะคะ
ของเขาก็บ่มีน้ำ
ชีวิตพบแต่เจอแต่สิ่งดี
ขอบคุณในความหักแพงเนาะครับเนาะ
ๆนะคะ
ของเพิ่นมีน้ำจิ้มตลอด
ที่พ่อพ่อแม่เอฟซี
ขอบคุณมาก
หลายๆท่านนะครับ
ๆ นะคะ มีกำลัง
ที่มาไล่ให้กับทีมหลังบ้านนะครับพี่น้อง
ให้ น้ำใจกับทีมหลังบ้านนะ
หลายๆคนนะครับหลายๆท่านที่เขามารับชมคลิปวิดีโอ
เอ่อ อิหยังนี่
เขามากดไลค์
เนี่ย
โอ้ ได้เงินแล้วสิย่างหนีนี่
บ่ได้ย่างหนีย่างมาเบิ่งนี่
การ
บ่
ทีมงานนะครับขอบคุณความหักแพงนะพี่น้องเนาะ
เออ
ย่างมาเบิ่งเหล็ก
นี่ล่ะ
ให้มาซ้ำใดก็ให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ให้สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝาก
นะคะ
กดไลค์กดไลค์กดแชร์นะครับ
เป็น
โฆษณา
เอ่อ
แรงใจนะครับ
ขวัญใจทีมหลังบ้านนะคะ
ไว้สนิทสกอนพี่น้อง
พ่อฮัก
กันใหม่คลิป
แม่ฮักทุกคนที่
ครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
บ่ถิ่มบ่ถิ่ม
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
บ่ปะกันนะคะทีมหลังบ้านยังมีน้ำใจทยอยมาเรื่อยๆ มาตลอด มีข่าวดีมาตลอด บ่าวโทนก็แจ้งมาตลอด เอฟ ซี มี เอ่อ ซุ่มเงียบตลอดเด้ ซุ่มเงียบตลอด มีอยู่เด้อ มาลัยทีมหลังบ้านมีอยู่เด้อ เพิ่นก็สิย่างบอกนะคะ เว้า
ขอบคุณสำหรับ
ทีมหลังบ้านมีมาลัยอยู่เด้อมื้อนี้จั่งซั้นจั่งซี้นะคะ
คำมอบเงินมาเลย
เพราะ เอฟซีให้มาจั่งซี้นะคะ
ขอบคุณ เป็น
เนี่ยขอบคุณมากเลย
กำลังใจที่หลังบ้าน
เอฟ ซีทีมหลังบ้าน
ติดตามดูคลิปโฆษณา
ก็มีเด้อค่ะ เพิ่นส่วนใหญ่นี่นี่นี่เพิ่นเห็นผู้เฒ่า เห็นผู้เฒ่าแบบจั่งซี้นี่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 
สีอะไร
เจ้า
สีสัน
เจ้าต้องสร้างสีสันบ่แม่นเจ้าสิอยู่ซื่อซื่อเจ้าสิย่างมารับเงินจั่งซี้นะ มัน เอฟ ซี ว่าเฮ็ดใหม่ได้แล้วเด้อ เฮ็ดใหม่บอกปู่พัฒนาเจ้าของแหน่เด้อ
ใจเจริญร่ำร่ำรวย
พัฒนาแบบไหนแต่งตัวบ่
แต่งตัว
ๆตลอดไป
โอ้ยคนมาไถนาสิแม่นว่าอัน
แต่งตัวแบบใหม่ แล้วก็พูดจาแบบใหม่ มีสีมีสันให้ เอฟ ซี ได้เห็นนี่ เด้อ นี่นี่เบิ่งนี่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 เนี่ยเออยิ้ม
ก็เห็นตัว
ยิ้มใส่นี่
ฮะ
เออ ยิ้ม ยิ้มแล้วบ่เนี่ย ยิ้มแล้วบ่
ก็ยิ้มแล้วตัว
<laughs>
โอ้ยหาตัวยิ้มแล้วไม่ต้องยิ้มดอก
กูเรายิ้มซ้ำนี่แล้วน่าเสียเราหัวเราะกาก
เออ
ให้กูยิ้มส่ำใดแล้ววะ
คนเฒ่าแล้วยิ้มหลายเถาะ
<laughs> เฒ่าแล้วบ่ต้องยิ้มหลาย
เออ
รองเท้าใส่มานา
รองเท้ามันก็ดีตัวนะ
ใส่มานาไปฮอดเถียงปั๊บถอด
อืม
ถอดจอดไว้
มันมีสารพิษต้องใส่รองเท้าบูท
ย่างทั่วนาล่ะ
มันย่างยากมันมึน
ใส่รองเท้าบูทเอา
เจ้าต้องใส่รองเท้าบูต เจ้าต้องระวัง อั่นเพราะ
รองเท้าบูทอยู่เรือนโอ้อยู่นาก็มีแต่นั่นถิ่ม
สารเคมีนะ
ใจด้วยค่ะ
ถิ่ม ถิ่มอยู่หั่น
สารเคมีในปุ๋ยในยาฆ่าหญ้า
คู่หนึ่ง
ขอบคุณค่ะสวัสดี
เข้าใจบ่ มันสิเข้านำเล็บนำหยังเรา เจ้าต้องระวังล่ะเดะ
เข้าบ่ได้ดอก
เขา
เขาบ่ได้จั่งใดนี่จั่งซี้ตินี่ <laughs> หัวขนาด
มันสิเข้าได้จั่งใดล่ะมันบ่แม่น
เออ บอกเปิดตู้ให้มันมันจะเข้าได้จังใด
มันบ่แม่นเป็นตัวหม่นตัวหยังตัวหยัง
เอ
มันต้องผ่านที่ตำรวจ
อเว้าไปเรื่อยเรื่อยมันบ่แม่นเป็นตัว เป็นตัวเหมือนอะไร
อืมมัน
เหมือนมดเหมือนแมง
เหมือนมดเหมือนแมงมันขี้กระเดือนเก่งขี้เก่งมันสิไปเข้าได้อยู่
มันมันสิเข้าได้จั่งใดปู่ว่าเออถ้าปู่เว้าจั่งซี้ อั่น ป้านางก็หนีก่อน บ่มีคำสิเว้าแล้ว ถ้าเลาเว้าแบบนี้ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ
จบ
จบ
ขอบพระคุณ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ขอบพระคุณ จบขอบพระคุณ
อ่า บักดุกดิก บักหมูบ่สบายเด้อค่ะ
อืม
เดี๋ยวสิพาไปหาหมอก่อน บ่สบายอีกแล้วค่ะ เป็นดู๋
เป็นหยังอะเห่าว่องๆอยู่
มัน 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 ขนาด ขนาดอันนี้จั่งซี้เนาะ เนาะ
หือ
มันก็เป็นจั่งซี้ ไม่สบายบ่อยมากเลย
มันเป็นหยัง
ดู ดูแลมันเป็นลำไส้ ลำไส้ไม่ดี มันบ่ได้ให้กินหยังเลยก็กินอาหารเม็ดปกติเดะ ลำไส้บ่ดี มัน เดี๋ยวไปให้หมอเบิ่งก่อน ให้หมอ
หมอฉีดยา
ให้หมอไปตรวจ
ไปให้หมอยาม
อืม หมอบอกว่าต้องทำใจนะ เพราะว่าน้องจะไม่แข็งแรง ดุกดิกเนี่ยจะเป็นพันธุ์ที่ไม่แข็งแรงเลย แล้ว แต่ตัวอื่นก็ไม่รู้นะ แต่ว่าดุกดิกเป็นพันธุ์ที่แบบ เอ่อ ยิ่งเขาเคยป่วยไง ภูมิต้านทานเขาไม่มี เขาก็มีภูมิต้านทานเขาเคย เป็นในเม็ดเลือดนะ เกี่ยวกับเลือดเขา ค่ะ เม็ดเลือดเขาไม่ดีอะค่ะ นะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สายๆป้านางสิพาบักหมูไปหาหมอค่ะ สวัสดีค่ะ